สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมเอพุทธศรัทธานะครับตอนนี้นะครับท่านอยู่ในเพจนะครับพุทธศรัทธาบารมีนะครับข่าวสารพระเครื่องเมืองปะริ้วโดยเอพุทธศรัทธานะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ไปเที่ยวนะครับอุทยานประวัติศาสตร์นะครับสุโขทัยนะครับเมืองเก่าศรีสัชนาลัยนะครับถิ่นพระร่วงนะครับและในการไปครั้งนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับผม เป็นของดีประจำท้องถิ่นนะครับของจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นข้าวตอกพระร่วงนะครับแบบนี้นะครับ เป็นของทนสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมของจังหวัดสุโขทัยนะครับตามตำนานนะครับ เมื่อ พระร่วงเจ้านะครับเสด็จออกผนวดนะครับบนยอดเขานะครับพระบาทใหญ่นะครับผมในวันที่ทำการตักบาตรเทโวนะครับท่านฉันภัตตาหารเหลือนะครับท่านจึงได้นำภัตตาหารนะครับผมมาหว่านโรยลงบนยอดเขาพระบาทใหญ่นะครับและอธิษฐานจิตนะครับให้เป็นหินนะครับซึ่งให้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับผมพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยนะครับก็ได้นำติดตัวบูชานะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับ นี่นะครับเป็นข้าวตอกพระร่วงนะครับจะเป็นหินนะครับทรงสี่เหลี่ยมนะครับจะมีเป็นข้าวสารนะครับพระร่วงนะครับและเป็นข้าวตอกพระร่วงนะครับ ของทนสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำท้องถิ่นนะครับผมพุทธคุณนะครับผม ครอบจักรวาลนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเวลามีแมงสัตว์กัดต่อยนะครับผมก็นำไปฝนนะครับกับฝาละมีนะครับแล้วมาทานะครับบริเวณที่โดน สัตว์มีพิษกัดต่อยเอานะครับผมก็จะหายได้นะครับผมนำติดตัวไปบูชานะครับก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้ครอบครองครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาจำหน่ายนะครับจะแจกฟรีนะครับสำหรับ สมาชิกนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมและทายผลฉลากนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนะครับสองตัวท้ายนะครับให้ตอบได้ท่านละหนึ่งหนนะครับผมท่านที่ตอบถูกนะครับสิบท่านแรกรับไปเลยนะครับผม นี่นะครับข้าวตอกพระร่วงนะครับ แบบนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมปิดรับการทายผลนะครับ เวลาบ่ายสามโมงนะครับวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ นี่นะครับข้าวตอกพระร่วงนะครับนี่อยู่ในมือน้องใบหม่อนนะครับอันนี้ไปด้วยกันนะครับเป็นไงร้อนไหมลูก
โอ้โห ร้อนมาก
ร้อนมากเลยกว่าจะได้มายากไหม
ยาก
<laughs> ยากมากด้วยใช่ไหม
ไม่
นี่นะครับ ไปมาด้วยกันนะครับไปเช่านะเอาถือไปที่กล้องนี้ให้เขาดูชัดๆนี่นี่นะครับข้าวตอกพระร่วงนะครับผมของแท้จากสุโขทัยอ้าวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพุทธศรัทธาบารมีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ